สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะออกไปเที่ยวข้างนอกกัน แต่วันนี้จะไปไหน เดี๋ยว มาดูกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวตรงนี้เราลงลิฟต์แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน ลงมาแล้ว ร้านข้าวที่เราจะไปกินนะ ก็คืออยู่ข้างคอนโดเราเลย ชื่อว่าร้านเลิศรส จะอยู่ที่สถานีใกล้ๆสถานีสิรินธรทางออก สาม บี สาม ดี เนี่ยแหละ เดินมาไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกก็คือถึงแล้ว เพราะว่าอยู่ใกล้มาก อ่ะถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ก็ สิ่งที่เราสั่งประจำก็คือเป็นเส้นเล็ก น้ำตกทุกอย่างอร่อยมาก แล้วก็จะขอผักสดเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวเราเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เมื่อกินอิ่มแล้วตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถเมล์กันไปที่อนุสาวรีย์ โดยวันเนี้ย ตามแผนก็คือนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปที่ร้านหล่อเลี้ยงที่ตรงสถานีเซนต์หลุยส์เดี๋ยวเราจะนั่งสายห้าหนึ่งห้าหรือไม่ก็ถ้าเกิดมีสายไหนมาเราก็ จะขึ้นไปอนุสาวรีย์กัน ตอนนี้เราก็ถึงอนุสาวรีย์แล้ว ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีวันนี้ วันเสาร์อะเนาะเออรถก็ไม่ติด เดี๋ยวเราจะไปต่อ บี ที เอส แล้วเราจะไปที่สถานีเซนต์หลุยส์กัน เราก็จะใช้บัตรแรบบิทซึ่งบัตรแรบบิทอันเนี้ยเราผูกอยู่ใน ไลน์ Pay อยู่แล้วก็คือตัดบัตรเครดิตได้เลย ไม่ต้องเติมตังค์เลยทั้งสิ้น
สถานีต่อไป เซนต์หลุยส์ Next station Saint Louis.
เราก็จะใช้แรบบิทตัด โดยตัวเนี้ยมันก็จะไม่โชว์ยอด มาว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่ แต่มันจะมาตัดเข้าใน ไลน์ Pay เราเลย เราจะเลี้ยวเข้าซอย สาทรสิบเอ็ดกัน แล้วเราก็จะเดินเข้าไปอีกประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีเราก็จะถึงร้านหล่อเลี้ยงแล้ว ตอนนี้เราเดินใกล้จะถึงแล้ว เรามาพบกับพี่เอิร์ธนะครับเจอพี่เอิร์ธ
สวัสดีค่ะ
อ่า เป็นไงครับอากาศวันนี้
โอ้โหอีดอกร้อนเวอร์คือแต่ชุดก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูอากาศ
เออ
จริง วันนี้เราจะไปร้านหล่อเลี้ยงซึ่งร้านหล่อเลี้ยงเนี่ยเป็นร้านแบบสไตล์จีน
เนี่ย อืม
ดังนั้นน่ะด้วยความที่กระเทยอ่ะเนาะก็ต้องมีจีนก็คือมีแบบ อ่ะคลิปทองเบาๆอย่างนี้
อ่า
เอ้ยผู้ชายด้านหน้าดูดีเนาะ จริงฉันรู้สึกว่ามันดีอ่ะ
เนี่ยถึงแล้วร้านอยู่ตรงนี้ แล้วข้างหน้าตัวนี้ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าขนมดาวเสาร์
ไหนขนมดาวเสาร์คืออะไรครับ
ใช่จะมีเป็นเหมือนเป็นเนี่ย เห็นป่ะมันเหมือนเป็นวงดาวเสาร์อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วจะมีเป็นไส้คัสตาร์ด มีไส้ถั่วแดง แล้วก็เป็นไส้ไก่คาราเกะมั้ง ถ้าเกิดจะไม่ผิด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ อ่าถึงร้าน ถึงร้านหล่อเลี้ยงแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ มีหลายอย่างแล้วก็เราสามารถสแกนจ่าย คิว อาร์ code หรือสแกนดูเมนูได้เลย
อันนี้เป็นขนมดาวเสาร์นะครับ จะเป็นไส้ครีมกับไส้ถั่วแดงนะครับ ไส้ครีมเป็นหนึ่งจุดถั่วแดงสองจุดนะครับ
และนี่นะครับก็ ประชากรที่มาเพิ่มนะครับ ดูเอาเองแล้วกันเนาะ อ่ะเชิญนั่งครับ และนี่ก็
ต่อนะ
เนี่ยซูชิไทเฮาอ่ะเนาะ
ก็ได้เท่านี้
ขยับมากินก็ได้
อืม
ไม่อ่ะให้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ต้องกัดให้เยอะกว่า
ขอซูมนี่นะ
พี่ต้องกัดให้มันใหญ่รูใหญ่กว่านั้นหน่อย
อายไหมว่าเราก็ต้องอยู่ต่อหน้าผู้ชายเปล่าวะ ใครจะมานั่งกินแบบ ไม่ใช่เรื่องเปล่าวะ
สั่งอะไรไปวันนี้
โกโก้จักรพรรดิ
เดี๋ยวเปิดอย่างนี้เลย
เป็นแบบนี้
อืมนั่นจริง
แน่นจริง
แน่นจริง
อันนี้ก็คือสั่งขนมดาวเสาร์ไปเพิ่มนะครับ แล้วก็มีไมโลอะไรนะจักรพรรดิปะ
ใช่ โกโก้จักรพรรดิ
เออโกโก้จักรพรรดิ
เติม เมนูให้เขาแล้ว
อืมเฉาก๊วยก็อร่อยพุดดิ้งก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างโดยเฉพาะของฟรีนะครับ
ก่อนกินอ่ะถอดแมสก่อนไหมอ่ะ
เออว่ะ
เป็นไง
หนึบมาก
นมเป็นนมอ่ะ
นมเป็นนม
ลุงพล
ลุงพล
ใช่เขาชื่อเขาชื่อพลไง
ประเด็นคือเขาเรียกตัวเองครั้งแรกเขาแนะนำตัวกับคนอื่นว่าลุงพลหลังจากนั้นทุกคนเลยติดว่าลุงพล
อ๋อลุงพลป้าแตนนะ
มาเพิ่มอีกเมนูนะครับ เมนูเมนูสำหรับคน
กินเลยกินเลย
เมนูสำหรับคนแก่เขาเขาเลือกกินกันนะครับ
แล้วมันต้องอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วปากกูกว้างมากเลย มึงไม่ได้ ได้แล้ว
คัสตาร์ดใช่ไหม
อืม เออกรอบดี
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย โดยเฉพาะของฟรี
อืม
อร่อยสุด
ไม่รู้หรอกว่าหมดเนี่ยจ่ายนะ
คือเรา นี้ดีกว่า
เนี่ย อ่ะ how to กินก็คือซดกินเหรอ
ตัดได้มีซอง
วิธีการกินที่ถูกต้องนะฮะ
ลองแล้วพี่เอิร์ธ มันแข็งเกิน
รอเล่น
มันคือนมใช่ปะ
คือไม่ใช่ไก่นะช้อนหัก
ช้อนหัก
อร่อยไหมครับ เป็นไงรีวิว
เฮ้ยดีแก ตอนแหลละ เฮ้ยแต่จริง
ชื่อชาวเขา
ใช่เสื้อชาวเขา
อันนี้อันนี้ชมอยู่เนาะ
ชมสวยแบบเออ
เออ
ชมแหละชม
กลับบ้านเลยใช่ป่ะนั่งเดียวกลับใช่
เราก็จะไปสยามก่อน
อืม
สวยแหละ
สวย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เคยไหมที่กระเทยมักจะพูดอะไรแล้วมันเกี่ยวเชื่อมโยงโดยที่ไม่มีเหตุและผล
ผมไม่เคยอะพี่
ไม่เคย
ไม่เคย
เฮ้ยป้าแตนหล่อ แต่ชอบป้าแตน
กูตกใจเลย
ตกใจ
แวะตอนนี้นะครับเรามาจอดรถอยู่ตรงราชนาวีสโมสร เรากำลังจะไปที่ท่าเตียนกัน kin & koff Cafe เราเข้ามา
ก็จริงๆแล้วตอนนี้วัดที่เปิดกลางคืนน่ะเท่าที่จำได้ก็มีเหมือนจะมีวัดสะเกตตรง ภูเขาทองเนาะแล้วก็ตรงวัดราชนัดดาหรือโลหะปราสาทก็ยังเปิดให้เข้าตอนเย็นได้แต่ขึ้นข้างบนไม่ได้
อืม วัดพระแก้วก็
มีวัดอรุณพระแก้วเข้าได้ก่อนสามโมงครึ่งอยู่ได้ไม่เกินสี่โมงครึ่ง
โห
ช่วงนี้ไม่เปิดกลางคืนนอกจากมีเทศกาลงานพิธีอะไรเงี้ย
อืมอ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็ไปวัดอรุณก็ข้ามไปได้ถ้าเกิดจะไป
ข้ามไปได้ว่ายน้ำไป
เรือแต่เรือไม่มี
เรือมีนั่งเรือนั่งเรือข้ามไปได้ก็ไปลงตรงท่าวัดอรุณแต่ว่าถ้าไปแนะนำว่าไปหลังหกโมงครึ่งเพราะว่าไฟจะเริ่มเปิดหกโมงครึ่งถ้าไปก่อนเรามันแอบมืดมันจะไม่มีแสง
อืม ถ่ายรูปไม่สวย
ต่อ
หรือถ้าเผื่อใครไม่อยากข้ามก็รอกินข้าวแถวนี้ชมวัดอรุณไปเลย
ก็มีร้านแนะนำอยู่สามสี่ร้านที่คนนิยมไปเนาะศาลาวัดอรุณเอ้ย
อืม
<laughs> ศาลารัตนโกสินทร์อะไรอย่างนี้หรือเดอะเด็กที่คนนิยมไปแล้วก็มันแต่มันมีร้านที่เป็นมิชลินไกด์อะอยู่ตรงใกล้ๆศาลตรงเนี้ยจำชื่อร้านไม่ได้แต่ว่าเคยไปกินอร่อย
เออ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับนี่ไม่ใช่ช่องสปินไนนะครับ
เดี๋ยว
บินได้
ทำไมใจร้ายกันอย่างนี้
รอสู้ชิงนะ
อย่ารอเดี๋ยวเราสู้ชิงมา
อีตู่ชิงอะนะ
สู้ชิงอะสู้ชิงเป็นไงบ้าง
ซูชิงเปิดขับเฮาอยู่
สู้ชิงมายัง
ซูชิงเปิดขับเฮาอยู่
อย่าไปไหนต่อครับอย่าไปไหนต่อ
เราจะไปถนนพระอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะไปกินมัตตบะ
เปิดเนาะ
อืม
เปิดถึงกี่โมงเปิดถึงกี่โมง
เปิดถึงสามทุ่ม
อืม
แต่อยากให้ดู
เราว้ามมากลับมาที่ท่าพระอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ตรงป้อมสักป้อมหนึ่งจำชื่อป้อมไม่ได้ละเออนั่นแหละ <laughs> ไม่มีความรู้ตรงนี้ อันนี้พี่เอกบอกว่าให้รีบมานะ ไม่ได้เพราะให้แสงหมดไม่ได้ไม่ได้กลัวแสงหมดนะเขาจะเต้นแอโรบิกกันแล้วจะให้เรามาเต้นแอโรบิก งงมาก
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
สะพานพระรามแปดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันหมายถึง
ท่าพระอาทิตย์
ตรงนี้คือพระอาทิตย์เหรอ
ใช่ จะแล้วก็สะพานพระปิ่นเกล้ากั้นแล้วก็เป็นพระจันทร์พระอาทิตย์กับพระจันทร์
อ๋อท่าพระอาทิตย์กับท่าพระจันทร์
ใช่
ท่าพระจันทร์นี่เขาก็จะมีของกินเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ที่มันจะอยู่ตรงธรรมศาสตร์อ่ะ
อ้าว มาเล่นที่โมกัน
เจ็ดแปด เอ็ก วาย อีกที ห้า ห้า และค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ
ก็จะไปกินมัตตบะจ้า
อืมร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน ป้าไปกินข้าวกันเถอะ
ยากมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลองทำตามแล้วรู้สึกว่า จริงๆชุดเราแค่ไม่พร้อมเฉยๆ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าวันนี้แบบ เป็นวันที่อยากให้ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆเพราะว่าไม่ใส่ชุดกีฬาวันแรก
นานๆทีเนาะ
นานๆทีปกติอะนอกจากชุดกีฬาก็คือแก้ผ้า
ว้าย ยุงเต็มหัวเลย
หัวเลยพูดสื่อสาร
ถึงแล้วนะครับ ชื่อ Karim โรตีมัตตบะอยู่ตรงข้ามตรงนี้เลย
ของ Karim
ฮะ Karim Karim ใช่ไหม
ฉันว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ตื่น
อ่านดูเมนู
เอาหน้านี้ทางหน้า
ขอโรตีพัน
แกงกอคืออะไรอ่ะ
แกงกอคืออะไรอะครับ
แกงกอและเนื้อ
แกงกอและ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
แกงกอและเนื้อ
เอามา
เอาแกงกอและเนื้อหนึ่งครับ เกินเนี่ย
ส่วนเมื่อเช้าฉันนึกฉันนึกว่าพี่สาวฉันหายไปไหน
ก็
ยังไม่มียังไม่มาเดี๋ยวค่อยสั่ง
เช้ามืด ตื่นมาเข้าห้องน้ำ ทำไมประตูห้องพี่สาวเปิด แล้วของบางอย่างบนโต๊ะกระจุยกระจายฉันก็ว่ากูล็อกห้องแล้วนะเมื่อคืนน่ะ ปรากฏว่านางโทรมา แกแกเอาอะไรเปล่าฉันอะตื่นมาวิ่งเลยฉันลืมบอกแกเห็นแกนอนอยู่ ตื่นมาวิ่งแล้วคือของไม่เก็บให้ดีกระจุยกระจายแล้วฉันก็แบบแล้วล็อกก่อนอะล็อกไม่หมดเราก็แบบ
รีบแหละรีบแหละ
ตายละนึกว่า แบบอะไรใครมาขึ้นห้องหรือเปล่าฉันก็กลัวแบบอุปกรณ์ครัวฉันหายไง เออวัตถุดงวัตถุดิบ
ใช่
ห่วงสุดอะเงินเศษเหรียญขึ้นมาแต่ถ้าขโมยขวดปิกนี่โกรธ
อ่านี่นะครับเป็นมัตตบะเนื้อ
ไม่สามารถ
อันนี้เป็น
ฉันต้องเป็นสู้ชิงของทุกคน
อ่ะครับอ่ะซูชิง วันนี้ซูชิงแนะนำอาหารหนะครับ มีอะไรบ้าง
สู้ชิงค่ะวันนี้สู้ชิงมากับหมูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็น เป็นมัตตบะกัน ก็ร้านก็จะค่อนข้างจะจะมีความเป็นเหมือนเป็นอยู่บ้านนิดนึงนะคะ
อืม
เหมือนอยู่หอพักอะค่ะ
อันนี้คือสตูลิน
หรอ
ใช่สตูลินวัว
นี่แกงกอและ
และอะไรล่ะ
และอะไรอ่ะ
และ
และเนื้อ
แล้วพี่ก็บอก
และ no comment
แม่กูเหรอ
แป้งอร่อยมาก
อร่อยมาก
เดี๋ยวโรตีน้ำตาลนมใช่ไหม
อาจจะไม่จะกินเปล่าๆแล้ว
อืมไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
โอ้
อืมพอดีเปล่าอร่อย
ดิฉันจะชิมแล้วนะคะ
แป้งมัน
ตอนร้องเพลงร้อง
แป้งมันดีอ่ะกินเปล่าๆก็อร่อย
งอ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  คะ
อืม แป้งเหมือนนั่นอ่ะ เหมือนจะเป็นโรตีสายไหมมันก็เอาไปทำต่อได้
โรตีที่ทำเนี่ยครับมีความนุ่ม
อันนี้มันก็จะเชฟนะ
มันจะเชฟ
ใครยังไม่ได้กินก่อน
หืม อร่อย
เพราะเดี๋ยวเราต้องไปกินอย่างอื่น
ใช่
เดี๋ยวอ้วน
ถึงถึงกลิ่นเนื้อจะมันออกมาแต่มันก็อร่อย หมดไปแล้วสำหรับร้านที่สี่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่ห้ากันเป็นร้านพาสต้าจะอยู่ที่ถนนข้าวสารจากถนนพระอาทิตย์ก็คือไปแป๊บเดียวเอง นะครับ ไม่ไกลสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มยี่สิบแล้วเออ ก็คือกินมาสี่ร้านวันนี้คือกินกินกินแล้วกินอุ้ย อะไร
ใช่ใช่ หล่อ ใช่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 
เดี๋ยวก่อน
น้ำเดิมมาก อ๋อในร้านเขียว ข้างล่างจะเป็นร้านนี่ ต่อไปเป็นซ่อม
มันซ่อม ช้อนจาน อ่ะถึงร้านแล้วครับชื่อร้าน ranee เป็นพาสต้าที่พี่เอแนะนำอีกร้านนึง อ่ะอันนี้เห็นดูมาสงบนะแต่จริงๆแล้วคือเรามาดูฝั่งนี้ก็คือ
จะเป็นพระบอกว่า
เป็นพระตรวจหล่อ
ไม่ไม่
คนละร้านคนละร้านคนละร้าน เป็นโครงการจากรัฐโครงการจากรัฐ คนละคืนโครงการจากรัฐคนละคืน ไม่ได้คนละครึ่งนะครับ อ่า
ฮัลโหล welcome
ไม่แต่ว่าถ้าอยาก
มาแล้ว
ชีวิตอ่ะ
มีออริกาโน่ป่ะ
มีมีทุกอย่างถ้าจะกิน
ที่เป็นกาแฟเหรอ
นั่นมันอเมริกาโน่
เราเรา
คือ vinegar
จะได้เอานี้ออกเลยเนาะ
เออเออเออ
อืม
เป็นไง
มอสซาเรลล่าชีส มอสซาเรลล่าสด
ดีใช่ไหม
มากมาก
อันนี้คือเพสโต้และนี่คือ
เล
นี่มันเพสโต้ อะไรนะขออีก
มันคือครีดามา
อันนี้เพสโต้อันนี้เป็น
ขออนุญาตน้อง
บิ๊กซีคาปู
นี่สรุปฉันจะได้รู้ชื่อไหมเนี่ย อันนี้คือลาซานญ่าใช่ไหมเอ่ย
ใช่นี่คือลาซานญ่าผักขม
นี่ก็ไป
อร่อยมากจากจุดนี้
อันนี้เป็น
เพราะว่าทำต่อเราไม่เหมือน
เมนูที่ยกให้เลยเพราะว่ามันเข้มข้นมาก
เขาเลยยุติ
กุ้งเป็นกุ้งอ่ะ
เออ creamy มากครีม
เหมือนไม่คุ้มทุนอ่ะ
แล้วปกติเขากินแบบแบ่งกันกินป่ะ อาหารเขากินคนละจานเลยใช่ป่ะ
ถ้ากินคนละจานถ้ากินไม่ประเด็นคือเขากินเขากินสลัดหนึ่งจานเสร็จเขากินพิซซ่าคนละถาด
คนละถาด
คนละถาดว้าวยุโรปอ่ะพิซซ่าคนละถาด
แล้วแล้วอย่างนี้ก็คือคนหนึ่งจานหนึ่งเลย
คือเราว่าลักษณะอาหารนะกินยังไงก็ไม่อิ่ม
อืม
จริงมันมันก็ถึงบอกแล้วไงว่าเราต้องไปกินอะไร หมูปลาร้าค่ะ
เป็นไงครับ
นี่ก็ได้กินแล้วนะ เคยกินจูเนื้อป่ะ
แต่ว่า
จูเนื้อคือการเอาเนื้อดิบมากินกับ
ไม่ใช่จุแบบ
ไม่ไม่จูเนื้อคือบอกว่าหยิบเนื้อมาแล้วก็
เงียบเงียบ
จูเนื้อคือการโกหก พี่จู
จูเนื้อ
แป๊บนึงนะ
จบสาระไม่มีอีดับเลิก
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะฉันจะรู้ได้ยังว่าจูคือจูเนื้อคือ
อะไรเอ่ยอ๋อไก่ทอด
นิวออร์ลีน
นิวออร์ลีน
นิวออร์ลีน chicken
ประกอบแซ่ขวา
อันนี้เขาเป็นเลนส์
Chicken กับเอ่อ Ohio chicken ไปยังไงอะครับ
อ่าเท็กซัสเดี๋ยวไปหาแว็บปตทสักวันได้
Ohio chicken วอชิงตันดีซีนิวยอร์ก
โอ้ยากแล้วครับโอไฮโออาจจะเป็นไทยอีสานครับ
นิวยอร์ก
เบมาลินเบมาลิน
นิวยอร์ก
มันกลายไปไปอีสานเลยเว้ย
เป็นรัฐที่มีคนอีสานเยอะแต่จริงๆแล้วเช็ดเป็ดเด้งยามหกโมงเช้า
ว่ารสเผ็ดอ่อนๆนี่คืออะไร ทุ่งมาจากดินพุงยง
อีโน อีโน
ดินพุงยงเหรอ น่าจะมาจากการที่หม่อมชันนะคะหลับแล้วก็ลืม ก็เลยเตรียมไปหน่อยนึง
น่าจะเป็นรสดีไป
น่าจะเป็นผงปรุงรสฝาไทย
ต้องฟ้าไทยสีฟ้าด้วยนะคะ
คือมันว่าไม่ใช่รสดินพุงยงแล้วหลายนี่รสไม่จริง
เดี๋ยวตัดภาพมาที่พี่บอสอาจจะลองชิมดูนะครับ ว่าจะได้รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ
อร่อยมากเลยครับ
ยังไม่ได้กินด้วย
มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกินแบบในร้านพิซซ่า
หรอ
รู้สึกว่ารสชาติมันจะอ่อนกว่า
อืม
แต่ร้านพิซซ่ามันจะเข้ม ซึ่งบางทีแบบ
ให้ถูกปากคนไทย
ว่าเข้มไปอ่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้แปลว่าแต่ลิปต้อง
รสชาติไก่เป็นไงครับ
พี่ว่ากำลังดีคือแบบไม่แรงไปไม่อ่อนไป
อืม
กินกินง่าย
แต่ก็คือไม่
ไม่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 มันกรอบกรอบ
มันอาจจะเป็น texture อย่างนี้ของเขาหรือเปล่า
น่าจะตั้งใจ texture แบบแต่ประเด็นคืออีก
เพราะเพราะไม่ใช่อะไรเพราะมันไหม้ทุกชิ้น
ก็เลยบอกเขาตั้งใจ
เออ
เขาไม่
ใช่เขาเขาใส่ใจมาแล้ว
เขาใส่ใจมาแล้วกรอบนอกนุ่มใน
อืมอ่ะแม่สิตางเชิญ
ม้วนไปจนหัวจะตกตังต้องต้องหัวแหวกต้องตัดแล้วแหละมันสองชั่วโมงเลยจะเป็นลมแล้วอะ
พูดมึงอย่าแย่งกันพูดได้ไหมอีสัตว์ พูดมึงอย่าแย่งกันพูดได้ไหมอีสัตว์
ไม่ควรอยู่ใกล้กัน
มหาราณีท่าไงนะราณีราณี สมกับชื่อร้านจริง
อันอันนี้ชื่อร้าน ranee อันนี้ราคี
ๆอ่าอ่ะอันนี้ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วสำหรับร้านที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่หกกัน อันนี้คือร้านที่ห้าแล้วเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยคือแบบว่ามันรสชาติแบบ อืม
หมายถึงมัตตบะใช่ไหม ไม่สิ
พาสต้ามา
พาสต้าเออเออ
ใช่คือรสชาติมันแบบ อืมแล้วคือแบบว่ามันแบบ อืม
อืม
คือทุกอย่างแล้วมันแบบ
อืม
แล้วรวมๆมันก็คือแบบ
อืม
รู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่ะใครรู้เรื่องก็ส่ง
ใครรู้เรื่อง
ไปรษณียบัตรมาบอกเลย
อ่าได้
ใช้ไปรษณียบัตรเหรอ
โทรเลขละกัน
โทรเลข
สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเลิกรับแล้วไม่ใช่หรอวะ
ไม่ส่งพิราบมาเลยแหละ
ตอนนี้อยู่บนถนนราชดำเนินแล้วนะครับออกจากตรงถนนข้าวสารมา
จะบอกว่าจริงๆ
มันข้ามได้แล้วนี่ไฟเขียวนะ
อ่ะงั้นไปมะ มันเขียว
ไม่ได้
เอา งงเด้อ อ๋อเพราะฝั่งนู้นมันไม่มีมัน
นี่แหละการจราจรประเทศไทย ช่วยกูได้มากเลย
เพราะฝั่งนู้นไม่มีสัญญาณก็คือไม่รู้ว่าเป็นแดงหรือเขียว
ถูก
มารู้อีกทีก็คือกูจะข้ามแล้วกูตัดสินใจเลยตอนนี้ก็คือเดินอยู่กลางถนนนะครับ
สู้รถรถชน
ตายหา
ฝั่งนู้นไฟเขียวไม่ติด ต้องดูฝั่งนี้เอาไป
เอาแต่ฝั่งนี้ไม่ติดด้วยนะเอาไปได้ครับ
นี่คือไฟเขียวครับ
ไหนวะ
กูก็ยืนโง่อยู่ตั้งนานไม่ติด
เฮ้ยแต่ตรงนู้นเราข้ามได้แล้วไฟเขียวอยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลัมโบกินี่นะครับเมื่อกี้เขียวๆเมื่อกี้ที่ขับขับไป
อ๋อเหรอเฮ้ยนั่นรถเปิดประทุนใช่ป่ะ
เป็นรุ่นเป็นรุ่นพิเศษ
อืม limited แหละ
limited edition
พร้อมกลิ่นในตัว
เดี๋ยวเราจะไปงานพืชสวนโลกกันนะครับจัดอยู่กลางถนนราชดำเนิน
จัดอยู่บริเวณกมที่ศูนย์ของประเทศไทยครับ
ครับจะเป็นที่วนรถใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมมันเป็นที่วนรถครับ
นับเป็นงานพืชสวนโลกครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับคุณแฮม
โอ้โหไม่รู้ฮะเพราะว่าจัดกันมาหลายรอบแล้วครับ
ใช่ครับณจุดจุดนี้คือจัดมาหลายรอบมาก
ใช่นะจุดจุดนี้คือไม่ใช่เป็นคำเริ่มต้นแต่อย่างไรแต่หมายถึงอีจุดนั่นแหละครับ
ใช่ เรามาถึงกิโลเมตรที่ศูนย์แล้ว
นี่คือกิโลเมตรที่ศูนย์ของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็คืองานพืชสวนโลก
ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองปัจจุบันมีสถานะเป็นงานพืชสวนโลก
ครับ เราจะพบกับต้นไม้หลากหลายสี
ใช่ครับ
นี่คือร้านอะไรอ่ะ ใช่ปลาหมึกปลาหมึกย่าง เรามาถึงร้านแล้วนะครับมนต์นมสด คนเยอะเหมือนเดิมเลย
กินปลาหมึกไหม
ปลาหมึกใช่ไหม
สั่งค่ะ
เราลองไปดูปลาหมึกกันไหม
เอาสิ ไหนดูซิดูน้ำจิ้มก่อนดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดูดีอยู่
น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวๆเราจะลองชิมสักหนึ่งซิว่าเป็นไงบ้าง
ๆดูมีความ
มันปิด
อันนี้คือ หมึกอันนี้คือตัวไหนไม่รู้
ไม่ใช่โคตรเผ็ดเลย
อ่ะกิน
สวนสวนตรา
อร่อย
เผ็ดไหมแซ่บไหม
ถ้าเทียบกับเราอ่ะก็ยังไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่
อืม
อันนี้ต้องตัดลงใช่ไหม
ฮะ
อันนี้เอาลงใช่ไหม
จะลงประจาน ฉันไม่ได้ตัดออกนะฉันจะลงประจาน
ถ้าเทียบกับเราก็ยังไม่ค่อยแซ่บ
อ่ะตัดภาพมาหน้าพี่บอล
เพราะว่าปลาหมึกสดดี
ปลาหมึกสด
ปลาหมึกเด้งอ่ะเด้งดึงๆเผ็ดมากเลยอ่ะเธอ
ตึงๆหย่อนๆใช่
อร่อยนะปลาเผ็ด
มันกิน จันแจนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านมนต์นมสดนะครับ เข้ามาได้สักที เมื่อกี้ปลาหมึกเมื่อกี้เราถือว่าเราไม่นับเป็นร้านแล้วกันเนาะ
ไม่นับครับเพราะว่าอันนี้เรากินข้างทางอันนี้เรานั่งกินในร้านอันนี้เราเป็นร้านที่สามเนาะ
อ่าใช่ร้านที่สามสำหรับมื้อเย็น ใช้ลิฟต์อะไรมา
เสียงเข้าปะวะ เสียงเข้าเหรอเข้าปะวะถ่ายใหม่ดีกว่า ไม่ได้กูยังอยากมีชีวิตอยู่
ทำไมอ่ะพูดว่าอะไรนะ อ่ะ ออกจากร้านที่หกของวัน
งูเหลือมอิ่มมา
เอาคุณงูเหลือมครับวันนี้ไปไหนต่องูเหลือม จะไปไหนต่อครับวันนี้
วันนี้น่าจะกินต่อ ขออนุญาตยังไม่ใส่แมสนะเพราะหายใจไม่ออก เดี๋ยวไปลงแล้วดราม่าฉันต้องมานั่งขอโทษขอโพยก็ขอโทษในนี้
ขอโทษก่อนเลยแล้วฉันก็จะทำต่อไป
แกฉันหายใจไม่ออกฉันขอเลือกที่จะหายใจก่อนจะตายช่วงแบบเวลางานวิ่งอย่างเงี้ยเราจะชอบตรงนี้มากเลย
อ่าเข้าใจ เพราะว่าของ
ผู้ชายหล่อเยอะ
อุ้ย มาราธอนปะ
เช้าๆใช่แต่เราวิ่งแบบกรุบกริบอะแค่สิบโลอะไรอย่างเงี้ย
สิบโลนั้นก็เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยตั้งแต่ ตื่นมาวิ่งแล้วเพราะว่าต้องเขียนคิวมาวิ่งด้วย
แรงมากอย่าถ่ายอย่าอย่าเขาถ่ายรูปติดไปแล้วเดี๋ยวไม่สวยใช่ไหม
ไม่เอาจริงถ่ายไปก็ไม่ได้สวยอยู่ดีแกนึกสภาพหน้าฉันอะ
เออ
เออ
เออพูดถึงวิ่งมาราธอนก็คือไม่ได้วิ่งมัน
ไม่ได้วิ่งเลย
นานมาก
วิ่งครั้งสุดท้ายวิ่งครั้งสุดท้ายคือเอ่อธันธันวาปีสองพันสิบเก้า
งาน
ซึ่งถ้าเกิดตอนนี้กลับไปวิ่งก็คือไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าต้องซ้อมอยู่
เอ้ยวิ่งได้อยู
แต่ก็ต้องซ้อม
่
ได้อยู่มีคำว่าอยู่แปลว่าไม่ได้นะ
มันคือ วิ่งวิ่งพอไหวอยู่
เอ๊ะมันมีมนต์นมสดแล้วมันมีเหลี่ยมนมสด
ไม่มี
มีไม่ใช่หรอ
เหลี่ยมนมสด
มนกระเหลี่ยม
อ๋อ
หัว
อ่ะบีบแต่ไล่เลย
เออ
ไม่แต่มันเหมือน
รู้ตัวแล้วใช่ไหม
เขาบีบ
ไม่แต่มันเหมือนเคยได้ยินร้านร้านเหลี่ยม
แป๊บนึงนะอันอันนี้ถามี
ม เออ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 มีมีอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือ
หรอ
นึกออกแต่นมนึกออกแต่
ใช่ใช่ใช่เหลี่ยมนมสด
มีมี
นึกออกแต่
มี
มีด้วย
นมโจ
มีมี
เหลี่ยมนมสด
อ่ะ
อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือ
ร้อยห้าสิบเมตร
แบบเมื่อกี้ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่า
เคยไปกินเคยไปกิน
ตอนแรกเข้าใจนึกว่าเป็นมุกอ่ะ
เออนึกว่าเป็นมุกเหมือนกัน
กำลังนึกอยู่
เรารู้จักแต่
แต่มันเป็นร้านแผงลอย
มูลนมสด
รู้จักแต่นมโจอ่ะ
ธรรมดา
อ่ะนมโจเคยได้ยิน อ่ะแตนแตนและนี่นะครับก็เป็นที่สุดท้ายที่เรามาจบกัน <laughs> มาจบกัน
ซึ่งก็คืออะไรไหล
ก็คือ ที่ไหนวะ
ช้า
เออเสาชิงช้า
ไซแอนสวิง
ใจแอนสวิงนะครับและข้างหลังฝั่งนี้ก็คือเป็นศาลา
ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจริงๆมันมันมีป้ายชื่อกรุงเทพมหานครด้วยนะเดินไปหน่อยนึงตรงนั้นอ่ะ
การกรุงเทพมหานคร เออแต่เราไม่เดินแล้วขี้เกียจ
เราไม่เดินเพราะเราเหนื่อย
ถ้าใครอยากดูก็ไป search ใน Pinterest น่าจะมี
ไม่ไม่ไม่
Google
Google
Google Photo ได้
Google ก็ได้ Google ไหม
Photo ก็ได้
Google Map Google Map ให้เดินให้เดินเอา
อ่า Street View เลย
ให้เดินเอา
ใช่
อ๋อเหรอ
อ่านเต็ม
อ่ะ
แล้วให้เขามาดูทำไมวันนี้
ไม่ไม่เรา
อ้าว ไง
เราไม่เดินไง เราไม่เดินเราก็ไปเดินเราเอง
เราเราทิ้งให้ปริศนาธรรมไว้ว่าถ้าใครอยากมาดูก็ดูได้นะคะ
ไม่คือคนเราควรจะออกกำลังกายบ้างมาเดินเองบ้าง
บอกตัวเองเลย
บอกตัวเอง บอกตัวเองอะ
อ่ะงั้นก็คลิปวันนี้ก็ขอก็จบแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดไลค์
กดกระดิ่งปิ๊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 ง